เอาบ่มีเน็ต เออเจ้าพิมพ์ใส่เฟซอะล่ะ เขียน หล่าเซโนเออหล่าอันภาษาไทยอ่ะ
ลาบอ่ะ
เออและมันจะเป็นรูปลูกเราใส่เสื้อสีบัว
เออแล้วเอ้ยสินั่นให้เจ้าแคปรูปส่งให้เอ้ยเด้ออืมอืมอืม เสื้อมาแล้วอีเลียนเลย
เอาบวงมานะ
มันเปื้อนเลยมัน อืม
นี่มันไล่สดประมาณนี้
โอ้ยไอ้นั่นแล้ว อีนางมึงคือโบลิ่นเลยเออกูบ่ได้ลิ่นเลยได้ปะ มึงก็คือโบไล่เอาเงินให้มันแล้วว่ะเงินมึงก็ได้อะเด้แต่นั่นเลยว่ะ เออแก้วกระท้อนได้นะของเรา
มาพี่น้องมามากิน แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
อยากเอาได้หาเจวินเห็นบอกไปนั่นแหละ
อืม เคเค
กินข้าวบริตรงโมงเป็นลำไส้เลยฮะแตกฮะแตน
อืม
อยากเขาได้หา ยังเจออีก
มาพี่น้องมา
ซื้อวางของ
ไอ้โต๊ะตั้มวิ่งบอกให้เอ้ยเอาไปสิเอาทำมาห้อยอยู่นี่ฮะ
อือหือเป็นร้านละ
อืม วางเขากำนี่ฮะ
เขาเอิ้นเขากล้องอะไรจ้ะ เขาวิตามินอะไรนะ เออสามสิบพันถูกไหม
เห็นมาจู โจ
อืม
เห็นบ่
อืม อืม
สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีตอนแรง สองโมงสามโมงอะไรนี่
เอาชิ้นแห้งไว้ จะขายจะให้ลูกอ่ะ โอ้ย อืมตัวตายแล้ว ตู้เย็นหมดแล้วชิ้นแห้งอ่ะ
ก็บอกกลับมาแล้ว โอเค
ซื้อเอามิน โลนึงสามสิบพันข้าวเจ้าข้าวกล่ำ
ใส่กะทิ
นั่นน่ะนั่นแหละยังว่าที่ใจฮะ
คัน
หวานเลยนะผักเลยนะ
นี่เขากำพี่น้องมันจะ เขากำเขากล้อง อืมฮะลวกปาก เงินเงินเนาะ อย่าเอาไฟเขาเถอะ
อืม อายก็ชอบสอง แม่ก็แพง
วินเอ้ยใช้หิวข้าวฮาน
ลูกค้อยเลยเหมือนแบบ
เออหมอนี่
ส่ง แพงร้ายกับแพงลูกชายว่ะ
ที่ได้แพงลงสาวหลาเนาะ
อืม
แพงหลายผัด
แพงกับแพงลูกชายพี่ ตักมันมันกินมาจากกัน ได้อยู่ได้กินนำกับว่าบ่ได้อยู่บ่ได้กิน
ตื่นตื่นค่ะ แรงไปอีกค่ะเขาชวนกินเบียร์อยู่
มันก็บ่อยากอยู่ละมิ้นอยู่ก็เป็นอะไรเฮือนก็คืออะไร
อืมกี่ปมตัวแม่ อืม
มาให้น้ำมันนี่ฮะ
เป็นบ้าคือมาวานเนาะ
มัน
อืมน้ำน้ำมันแบบเนาะหน่อยน้อยหนึ่งบ่มีในเขาตันคักเลย
มันแม่นน้อยแล้ว แก่เลยบ่มีนายเลยแม่ว่า
อืมตันอะไรหรอเลย
มีหมากเดียว
อื
แล้วกำลังไงเตือนน่ะก็ขึ้นมาลองจังจอย
ม
ตัวเขานอนเหยียบรถไปถอย
อืม อ๋อคน ปลาทำใหญ่กว่านี้ก็เจ้าก็สิมีมาจาก มันสิหน่วยใหญ่ได้มันบ่เป็นสิหน่วยน้อย เนี่ยมาอื้อตลาดหน่วยใหญ่ๆหั่นเด้
อืม เอากะทิมาใส่กับอันนั้นนั่นจานได้เลยฮะ
อืมหายน้ำตาลไปยัง
อืมอืมกินกับนี่เจ้ากะ แล้วเหรอ กับน้ำหวาน
มันเออแม่คอย ปลูกค้างเฮือนอะไรไปเนาะ
หน่วยถ้วยยังใหญ่กว่าซ้ำ เออจ้ะ
แบบงามมึงจะลืมหายเอ้ยสาวพัน แบบไปหายก่อนแต่ว่ายังบ่ทันหาย
ต้องหาอยู่ดอกพอแห้งให้ ไปบิ๊กกับไปหาบิ๊กถาม ปิ้งแล้ว
อืม
แห้ง
อืมมาสิเกอ้อยเพิ่นมันหากแท้หากว่า
อืม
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 เสียเงินหมดแล้วฮะ
อืม เรื่องนั้นบอกว่า
มันเข่าแล้ว มา
อืม
อ่า
ตัวกิโล ให้ชูเบิ่ง
เมื่อไรจะตามมันจีรอนะ
อืมจัง
ไปตักกันเลย อืม ไปตักจีรอก่อนเนาะ เออสิหล่อจะหมอเลย อืมอีตุ่ม อีแม่ก็แจ็คไปใส่เอาไปตักมากินกับ
อ่ะก็ตักมือมันไปกินเบิร์ดโอ้ย
บ่แล้วจะไปใส่หวะ
เราไปเอาใบกี่หูด
อืม อยากเข้าแล้วก็จ้ะ ตอนพี่น้อง ตอนจิโป่มทั้งน้ำ เปลี่ยนถ้วยก็ได้ ไหล
ร้อยสิบห้าตัว
อืมไหลพี่น้อง
ร้อยสิบห้าตัวร้อยสิบหกตัว ห้าสิบพันไปเลยจัง
อืม
ลูกก็ออก เปลี่ยนถ้วยฉันจะ มาไปบิ๊ก
อ่ะมึงกินปะเอาไหม
มาแม่ บ่วงแล้วนะ มาบ่วงไม่รู้ปะเออเนี่ยบ่วง
นี่ เหรอ
ไปนั่งกันมากัน
มาถึงน่าชินแห่งเลยลูก
แม่เฒ่ามึงว่าแม่มึงก็บ่ได้สนใจ
กูมา ฮะ
ตามเลย มึงไปหน้าแม่บ่ได้เว้าเรื่องกูวะ มึงหากูวะอืม
มึงก็ถาม
เพื่อแม่มึงซื้อโทรศัพท์ใหม่บิ๊ก
ก็ซื้อไม้ซื้อไว้
อัน เงินค่านะคะมึงถามอันนั้นแม่มึงไปให้แม่เฒ่าเด้อ
ใครอ่ะ
ค่าพักอีตูหันถามอันนั้นแม่มึงเด้อแม่เฒ่านิกให้น้ำแม่มึงแล้วแม่เฒ่านิกบ่ฮู้แม่เฒ่ามึงผัดว่าผากความมาว่าให้น้ำมึง
ไปตู้
อืม
นั่นแล้วแล้วแม่เฒ่านิกผัดบ่ฮู้แม่เฒ่านิกผัดไปให้น้ำแม่มึงซะ
เออมีแต่เมื่อกับทามแม่ว่าแม่จะให้เงินไม่เท่าแล้วเออ
ทำยังมาเขาไปให้แล้ว
เขาก็ยังบู๊นะถ้าบู๊ทำเรื่องนะ
เออก็กูบอกมึงไง บอกอะไร เขายังบ่ฮู้จักเรื่องเลยเดียวกันดัง เมื่อมึงไปถามเงินแม่มึงค่าพักอีตูแม่เฒ่านิกสาวพันแล้วไปให้แม่เฒ่าเตี้ย
เท่าไหร่
เข้าใจบ่
เลย
อืมพอนั่นหนึ่ง
อืม
แม่เฒ่าเตี้ยมึงหาเราบ่อยากเอาให้อีนางแล้ว มันบ่ฮอดเล่าเราบ่อยากเอาให้แม่มึงหัน แม่มึงบ่อยากเอาให้เรา
อืม ก็เบอร์น้อยแก
ไม่เพื่อมันแข็ง
<coughs> หลาน โทษกินบิ๊ก
หมักจำ แถวกงนะ
ไม่ยัง
ในแถวกงไม่แบบนั้น
เป็นไง
หมักจำกินนะ
อืม
มินเอ้ย อ๋อมันว่าอยากเข้าอยากเข้าหมอนี่
อืม
ไปใช่แหละ เอาไป
กินข้าวกับชิ้นแห้งนะลูก
เราชิ้นแห้งไว้
น้องอยู่วันนี้บ่ฮะ
มาก่อน
อ้าย
อืม
บักเป่า
เออ
ห้องของอ้ายนั่นแหละ
เออ
น้องอะไรแบบ
อืมไม่ละ
มันทำไหมฮะ
อย่าเราไปตักเอาข่าวลูกเอาข่าวข่าวเจ้าเอา นี่ให้น้องกินกับชิ้นแห้ง น้องกินชิ้นแห้ง
อืมนั่นแหละบอกว่าลิ้นแต่โทรศัพท์สมองมาพักผ่อน
โอเค
อืม
มันเฮ็ดเออเพิ่น
โคตรได้ยังวะ ไปโรงเรียนกับลืมบ่ได้บททำบทเรียนฮะ
อืมมันเป็นห้อง
พระเจ้าใน
เนี่ยจานมันก็ไปตักเอาเจ้า
ว้าไปยังไงอันนี้ฮะจะว่าว่ายังไงครับ
เออเพิ่นเอาใส่ตู้เย็นผัดบตากเนียน
อ๋อต้องได้หรอกินโหตัวนี้ฮะ
เอาบนต้มแล้วกลางแห้งพอแล้ว อืมต้ม
แม่เฮาบ่อยากอยากกินอยู่เทิง
อืม มันสิเพื่อน
เออ นะฮะใครไม่รู้
อืมอยากกินอยู่เทิง
อืมอืม
อ๋อให้ลูกนี่ขอลูกนี่
มันสิเพื่อนเพื่อน อืม
กินเทิง
มีต่ออีกเครื่องนะลูกเอ้ย
กินอยู่เทิงเนี่ย
อ่ะยังกินจุดุม
เอามาเห็นน้ำกัน
เดี๋ยว
ตัวเย็นก็ดีมีมาบิ๊กไปเบิ่งทุกลูก ไปเบิ่งตัวเย็นก็ดีปะ อ้าวเอาเถอะก้อยคลิปก่อนเลยอ้าว เควิน เควินอย่าเปิดไกลคลิปก่อน น้องเอา มันเสียงลง อืมเนาะ
โอ้เฮาหันบ่หนัง
อืม
เจ้าก็ไปจับผู้
เก้าห้าหก
อิ่มแล้วหรือยัง
อะไร
เอ้ย
เควินเบิ่งให้ในจ้าหน้าที่ละเควิน เจ้าหน้าที่ละลูก
สอง
อืม
พอแล้วมินครับแคบหมู
อืม
ที่พร้อมกัน
เปิดเปิดไปตัดมามึงว่าอีก
พอแล้ว อืม
บ่หมดกะ บ่มา
เรื่องของมึงนะที่ได้ข่าวได้
บ่มีบ่น้ำเย็น
เอาไปใส่
แต่
มันแข็ง
ว่าพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ช่องมิ้นอินดี้เด้อพี่น้องเด้อขอบใจหลายๆที่เข้ามาติดตามแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย เอามา จับมาเด้อ